คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมันสงขลานครินทร์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะนะคะเรียกว่าวันนี้เรากลับมาเจอกันนะคะก็ตรงกับในส่วนของวันอังคารนะคะแล้วก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะต้องบอกว่าในช่วงนะคะหยุดยาวที่ผ่านมาค่ะกับในส่วนของ วันฮารีรายออีฎิ้ลฟิตรีนะคะของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะก็รวมถึงได้หยุดชดเชยต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อวานนะคะวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะวันนี้นะคะรายการที่นี่มอเราก็กลับมานะคะเริ่มต้นการทำงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เจอกันในวันนี้นะคะเวลาเดิมค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาวันนี้มีดิฉันหทัยการเพชรประวัตินะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ เรานำเข้าสู่ช่วงแรกกันก่อนเลยนะคะกับช่วงรอบรั้วมอค่ะ
ช่วงรอบรั้วมอ
ค่ะเรามาเริ่มกันด้วยนะคะเรียกว่าเป็นเรื่องของมอปัตตานีนะคะที่ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดปัตตานีพัฒนาระบบโรงเรือนและวิธีกระตุ้นปูทะเลเพศเมียให้ออกไข่นอกกระดองได้สำเร็จค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเรียกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะนำเสนอกันเป็นข่าวแรกนะคะโดยทางด้านของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะก็ได้ร่วมกับทางด้านศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดปัตตานีนะคะในการพัฒนาระบบโรงเรือนแล้วก็วิธีกระตุ้นปูทะเลเพศเมียค่ะให้มีการออกไข่นอกกระดองได้สำเร็จแล้วล่ะค่ะทั้งนี้ปูทะเลหรือเราเรียกกันว่าปูดำเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจชนิดหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นที่นิยมของผู้บริโภคแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะคะและก็ราคาที่แพงค่ะการขาดแคลนแม่พันธุ์ปูที่มีไข่นอกกระดองเพื่อใช้ในการเพาะพันธุ์แล้วก็อนุบาลเนี่ยนับเป็น pain point นะคะแล้วก็คอขวดสำคัญเลยที่ส่งผลให้การเพาะแล้วก็การขยายพันธุ์ปูทะเลในประเทศไทยยังประสบความสำเร็จไม่มากนักนะคะก็ส่งผลต่อเนื่องไปยังอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงปูทะเลของประเทศด้วยโดยธรรมชาติเนี่ยการผสมพันธุ์ของปูนี่จะเกิดขึ้นนะคะหลังจากตัวเมียลอกคราบใหม่ๆปูเพศผู้เนี่ยจะเข้าผสมพันธุ์แล้วก็ปล่อยถุงน้ำเชื้อเก็บไว้ในปูเพศเมียค่ะซึ่งเมื่อไข่พัฒนาเต็มที่ปูเพศเมียก็จะปล่อยไข่ออกมาผสมกับน้ำเชื้อแล้วก็นำไข่มาเก็บบริเวณจับปิ้งนะคะซึ่งจะเรียกว่าปูไข่นอกกระดองนะคะการจัดหาแม่พันธุ์ปูไข่นอกกระดองจากธรรมชาตินี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะเนื่องจากโดยปกติปูทะเลจะอาศัยบริเวณชายฝั่งป่าชายเลน นะคะ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องปล่อยไข่ให้ออกไปอยู่นอกกระดองนั้นปูจะว่ายน้ำในช่วงที่ไข่ยังอยู่ในตัวนะคะ เพื่อไปหาแหล่งที่เหมาะสมที่ระดับความลึกราว สามสิบถึงห้าสิบ เมตรค่ะ บริเวณนอกชายฝั่ง ซึ่งคณะนักวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มอ.ปัตตานีนะคะ ก็ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดปัตตานีก็ได้พัฒนาค่ะ เทคโนโลยีระบบการกระตุ้นแม่พันธุ์ปูทะเล ให้ปล่อยไข่ออกนอกกระดองขึ้นนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาการขาดแคลนแม่พันธุ์ปูทะเลที่มีไข่นอกกระดองค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณนี้จากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระบบพื้นที่หรือว่าบพทจนเป็นผลที่น่าพอใจอย่างที่ได้บอกไปนะคะ ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรสุกรีหยีสาแมหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องนี้ค่ะกล่าวว่าได้พัฒนาโรงเรือนสำหรับเลี้ยงแม่ปูนะคะ โดยใช้หลักการจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนกับการที่ปูเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณท้องทะเลตามธรรมชาติ โดยคำนึงถึงปัจจัยเกี่ยวกับแสง คุณภาพน้ำ การถ่ายเท แล้วก็หมุนเวียนน้ำอาหาร แล้วก็การให้อาหารค่ะ ทรายรองพื้นสำหรับปล่อยไข่นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรบกวนปูนะคะ ระบบและวิธีนี้สามารถกระตุ้นให้แม่ปูที่มีไข่ในกระดองเนี่ยปล่อยไข่ออกนอกกระดองมาเก็บไว้บริเวณส่วนจับปิ้ง แล้วก็ฟักออกมาเป็นลูกปูระยะซูเอียนะคะ ได้ร้อยละ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า เลยนะคะ จากการนำปูเข้าสู่ระบบเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ซึ่งปัจจุบันแม่ปูทะเลที่มีไข่นอกกระดองหรือว่าลูกปูระยะซูเอียที่ผลิตได้จากโครงการวิจัยเนี่ยก็ได้ถูกส่งมอบให้แก่หน่วยงานที่สนใจค่ะ เพื่อนำเอาลูกปูไปอนุบาลต่อไป แล้วก็เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรและการเพิ่มปริมาณปูทะเลในแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ อ่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะนะคะ ที่ตอนนี้นะคะก็มีความก้าวหน้าของโครงการอย่างที่ได้บอกกันไปนะคะ ถัดมาค่ะนะคะ เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ที่กำหนดจะจัดประชุมวิชาการนะคะ เป็นการจัดครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะในส่วนของ The Eleven นะคะ พี เอส ยู Education Conference รูปแบบออนไลน์นะคะ ภายใต้หัวข้อ Academic นะคะ Honesty in ในส่วนของนะคะเรียกว่า Disrupt Time นะคะ Education นะคะแล้วก็ในส่วนของหัวข้อ Assurance นะคะ to Global Citizens นะคะ เพื่อต้องการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้เกิดสมรรถนะแก่ผู้เรียนเป็นหลักนะคะ ซึ่งเรียกว่าจะเป็นเวทีการสัมมนา แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สำคัญนะคะในการแบ่งปันประสบการณ์เพื่อให้เกิดการเรียนรู้พัฒนาแล้วก็นำไปใช้ในการจัดการสอนการวิจัยของคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษา และก็นักศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งการกำหนดจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนคณาจารย์บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาที่มีความสนใจที่จะร่วมประชุมวิชาการนะคะ หรือนะคะและสามารถที่จะส่งผลงานวิจัยเพื่อนำเสนอในการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะโดยทั้งนี้เนี่ยค่ะก็ตามที่บอกไปนะคะว่าในส่วนของการประชุมวิชาการในครั้งนี้เนี่ยค่ะก็จะเปิดนำเสนอในสามกลุ่มสาขาวิชาแล้วก็สิบสี่หัวข้อย่อยค่ะนะคะก็จะมีสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะแล้วก็เป็นรูปแบบการนำเสนอแบบบรรยายแล้วก็แบบโปสเตอร์ค่ะนะคะระยะเวลานะคะสถานที่คือวันที่สิบห้าถึงสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะจัดนะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจนะคะเอาเป็นว่าท่านสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดแล้วก็เข้าไปดูผ่านเพจนะคะแล้วก็สามารถที่จะส่งผลงานนะคะไปยังสำนักการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้นะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เลขที่สิบห้าถนนกาญจนวนิชตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะรหัสไปรษณีย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะก็จะมีรายละเอียดหลายอย่างเลยที่น่าสนใจนะคะให้ท่านได้เข้าไปติดตามสำหรับผู้ที่สนใจค่ะก็สามารถที่จะนะคะส่งผลงานกันได้นะคะเพื่อร่วมประชุมวิชาการในครั้งนี้ ถัดมาค่ะนะคะไปที่เรื่องของในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่ายังเป็นช่วงของการปิดภาคฤดูร้อนหรือว่าปิดภาคเรียนนะคะสำหรับในส่วนของน้องๆนะคะเป็นหนึ่งกิจกรรมค่ะนะคะทางด้านของศูนย์กีฬาและนันทนาการนะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ตอนนี้มีการเตรียมใช้คำว่าจัดการแข่งขันนะคะฟุตบอลคิดส์คัพนะคะอยู่สิบสองค่ะซึ่งตอนนี้ก็เปิดรับสมัครนะคะสำหรับเด็กนักเรียนนะคะรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะคะรับจำกัดยี่สิบสี่ทีมค่ะเพื่อร่วมนะคะแข่งขันฟุตบอลคิดส์คัพอยู่สิบสองนะคะชิงเงินรางวัลกว่า สองหมื่น บาทค่ะในส่วนของรายละเอียดค่าสมัครนะคะ สองพัน บาทต่อทีมแล้วก็มีค่าประกันทีมห้าร้อยบาทค่ะซึ่งในส่วนของรางวัลนะคะน้องๆที่ร่วมแข่งขันนะคะก็จะได้รับรางวัลที่หนึ่งนี่เป็นเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนะคะรางวัลที่สองเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศรางวัลที่สามและสี่ก็เงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อการแข่งนะคะเป็นฟุตบอลเจ็ดคนอยู่สิบสองนะคะก็สามารถส่งรายชื่อนักนักเตะได้ทีมละสิบห้าคนสตาฟอีกสองคนค่ะสามารถรวมโรงเรียนได้นะคะนะมาร่วมแข่งขันคือไม่จำกัดว่าจะต้องสถาบันเดียวกันนั่นเองค่ะนะคะก็จะเป็นการแข่งขันกันในเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะนัดแรกจะเป็นวันที่ ยี่สิบถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะคะ เอาละค่ะสำหรับน้องๆที่มีความสนใจค่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้แข่งขันในเรื่องกีฬาออกกำลังกายนะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สอง สาม หก ห้า สาม ค่ะ เราปิดท้ายช่วงนี้นะคะ หลายคนอาจจะได้ติดตามในเรื่องของการประกวด Miss Grand นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่จะนำเสนอเนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวหลายคนอยากจะทราบพูดถึง Miss Miss Grand นะคะ เกี่ยวข้องอย่างไรในห้วงเวลานี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องความภูมิใจที่อยากจะนำเสนอนะคะสำหรับในส่วนของ Miss Grand ปัตตานีค่ะ ก็คือคุณแคท ชัญญธิดามติยาภักนะคะ คือจะมีรอบการประกวดที่ให้ผู้เข้าประกวดเนี่ยค่ะ แต่ละจังหวัดได้นำเสนอชุดนะคะแต่ละจังหวัดที่มีการออกแบบกันไปในรอบการประกวดนะคะ โดยชุดที่ท่านจะได้เห็นเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นชุดที่มีชื่อว่านะคะ Wa Bulan Queen of the Sky ค่ะนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าชุดวาวบุลันนะคะ หรือว่าวาวบุลันนะคะ เป็นชุดที่สร้างสรรค์การออกแบบ แล้วก็ตัดเย็บโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะนะคะ ผสานกับองค์ความรู้ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานว่าวแบบโบราณมากว่า สี่สิบ ปีค่ะนะคะ จึงเกิดเป็นผลงานสร้างสรรค์ด้วยเทคนิคแบบดั้งเดิม ในทุกกระบวนการอย่างพิถีพิถันค่ะ ด้วยความปราณีตบรรจง อีกทั้งก็มีการวาดลวดลายนะคะ วาดลวดลายชบาซ้อนแก้วลงบนผืนผ้าด้วยนะคะ ซึ่งดอกชบาอย่างที่เราทราบว่าก็จัดเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้ชุดนี้เนี่ยแหละค่ะที่ได้เห็นอยู่นะคะ มีความสง่างามแล้วก็แข็งแกร่งประดุจดั่งว่าวที่ลอยลู่ลมอยู่บนท้องฟ้าค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นชุดที่สร้างสรรค์การออกแบบแล้วก็ตัดเย็บโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะนะแล้วก็ออกแบบตัดเย็บโดยสถาบันออกแบบแฟชั่นนะคะปตานิสตาอะคาเดมี่นะคะของคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะ ได้ชมภาพนิ่งไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ได้ชมคลิปสั้นๆนะคะในช่วงของการประกวดแล้วก็แนะนำในส่วนของชุดดังกล่าวนี้ด้วยค่ะเชิญรับชม
แกรนด์ปัตตานี ชุด วาบุหลัน Queen of the Sky ว่าวบุหลัน หรือว่าววงเดือน มีลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งเป็นว่าวประจำจังหวัดปัตตานี ชุดสร้างสรรค์การออกแบบผสมผสานองค์ความรู้ รวมกับปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานว่าวแบบโบราณมากกว่า สี่สิบ ปี จึงเกิดเป็นผลงานสร้างสรรค์ด้วยเทคนิคแบบดั้งเดิม ในทุกกระบวนการอย่างพิถีพิถันด้วยความปราณีตบรรจง อีกทั้งได้มีการวาดลวดลายชบาซ้อนแก้ว ลงบนผืนผ้า ซึ่งดอกชบาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานี จึงทำให้ชุดนี้มีความสง่างามและแข็งแกร่ง ประดุจดังว่าวที่ลอยลู่ลมอยู่บนท้องฟ้า ออกแบบและตัดเย็บโดย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี
เอาละค่ะนะคะก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจค่ะแล้วว่าหวังว่าชุดนะคะในส่วนของจังหวัดปัตตานีนะคะเราก็คงจะหวังนะคะว่าเอาใจช่วยในเรื่องของรางวัลแล้วก็เอาใจช่วยในส่วนของมิสแกรนด์ปัตตานีของเราด้วยค่ะเอาละค่ะทั้งหมดนี้คือช่วงแรกนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาติดตามรอบรั้วตานีค่ะ
กว่า สามสิบ ปี ที่สถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ยังคงสร้างสรรค์รายการดีๆ เพื่อพี่น้องชายแดนใต้
อยู่เคียงข้างคุณผู้ฟังส่งมอบความสุขด้านเสียงเพลงส่งมอบความรู้ในศาสตร์ที่หลากหลายที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังพร้อมนำเสนอแง่งามของสังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
นำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวที่แตกต่าง สร้างสรรค์ ทันเหตุการณ์ เชื่อถือได้ เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนยามเดือดร้อน และประสบภัยพิบัติ
นำเสนอกิจกรรมชายแดนใต้กิจกรรมของจังหวัดปัตตานี กิจกรรมชุมชน และกิจกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่น่าสนใจ ให้ท่านได้รับฟัง และรับชมผ่านทางสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต และทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมอปัตตานี
สถานีวิทยุ มอ ปัตตานียังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่ผู้ฟังและผู้ชม สื่อสาร สร้างสรรค์ ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์
ช่วงรอบรั้วตานี
ค่ะเข้าสู่ในช่วงรอบรั้วตานีนะคะขอเก็บบรรยากาศนะคะในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะนะคะก็จะมีทั้งบรรยากาศนะคะการฉลองวันฮารีรายออีดิฟิตรีนะคะของจังหวัดปัตตานีค่ะให้ท่านได้รับชมนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่า ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะฉลองวันฮารีรายออีดิฟิตรีนะคะภายหลังจากสำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้มีการประกาศนะคะปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะคะหรือในส่วนของวันเฉลิมฉลองของพี่น้องชาวมุสลิมหลังจากที่ซื้อถือศีลอดมาตลอดหนึ่งเดือนเต็มในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะที่พี่น้องมุสลิมได้เดินทาง ไปเยี่ยมคูโบสุสานหรือว่าหลุมฝังศพของบรรพบุรุษนะคะแล้วก็เพื่อระลึกถึงบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะโดยทั้งนี้ก็เช่นเดียวกันกับบรรยากาศมัสยิดรายอตำบลจะบังติกออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีแล้วก็มัสยิดกรือเซะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะที่มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมทั้งชายและก็หญิงนะคะพากันจูงบุตรหลานแต่งชุดรายอที่สวยงามค่ะไปทำการร่วมละหมาดเนื่องในวันฮารีรายออีดิฟิตรีกันอย่างคึกคักเลยนะคะเพื่อร่วมละหมาดแล้วก็ขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้เกิดความสันติสุขแก่ตนเองและครอบครัวแล้วก็ร่วมรับฟังการบรรยายธรรมนะคะเรื่องการทำความดีหลังจากนั้นทุกคนก็ร่วมกันสลามสวมกอดขออภัยซึ่งกันและกันนะคะในข้อผิดพลาดท่ามกลางบรรยากาศความอบอุ่นค่ะนะคะเอาละค่ะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะส่วนอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะในวันเดียวกันนะคะในส่วนของจังหวัดปัตตานีก็มีอีกหนึ่งพิธีนะคะของทางด้านพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยนะคะก็มีจัดพิธีเชงเม้งเจ้าแม่หลิมกอเหนียวนะคะโดยเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะณบริเวณสุสานเจ้าแม่หลิมกอเหนียวบ้านเกลือเซะตำบลตันหยงหลู่โลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะนายวิรนันท์เพ็งจันทร์อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมนายสนั่นสนที่เมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ร่วมกับคนไทยเชื้อสายจีนค่ะจัดพิธีทำอขออภัยนะคะจัดทำพิธีเชงเม้งเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะโดยมูลนิธิเทพปูชนียสถานนะคะปัตตานีได้จัดพิธีเชงเม้งเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเป็นประจำทุกปีค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็ได้กำหนดจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาณศาลเจ้าเล้งจูเกียงถนนอานอโรแล้วก็สุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวบ้านกรือเซตำบลตันยงลุโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะโดยพิธีก็เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะคะมีพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ออกจากศาลเจ้าเล่งจูเกียงโดยหามเกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเพื่อเดินทางไปสู่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวบ้านกรือเซตำบลตันโยลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะตามเส้นทางถนนสาย สี่สิบสอง ปัตตานีนราธิวาสระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะแล้วก็เวลา เจ็ดนาฬิกาก็ได้มี การทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะทำพิธีไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวบริเวณหน้าห่วงซุยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวริมถนนสาย สี่สิบสอง ปัตตานีนราธิวาสค่ะนะคะซึ่งก็ได้มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะที่ศรัทธาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ได้มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นสิริมงคล หลังเสร็จพิธีเชงเม้งก็ได้อัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวกลับศาลเจ้าเล้งจูเกียงตำบลอานอโรอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็อัญเชิญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเข้าสู่ภายในศาลเจ้าเล้งจูเกียงตำบลอานอโรอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นการเก็บบรรยากาศนะคะทั้งในส่วนของ เรียกว่าบรรยากาศนะคะทั้งฮารีรายออีฎิ้ลฟิตรีนะคะแล้วก็ในส่วนของงานเชงเม้งเจ้าแม่หลิมกอเหนียวนะคะมาให้ได้ชมบรรยากาศนะคะทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการที่นี่มอวันนี้ที่เรานำมาเสนอกันในรายการค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะได้กลับมาติดตามกันใหม่เวลาเดิมนะคะวันนี้ค่ะดิฉันหทัยการเพชรประวัติลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม